ส่วนเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ พระเอกหนุ่มโตโน่ภาคินนะครับได้เริ่มโครงการ
ค่ะ
One Man and the Sea ว่ายน้ำข้าม สิบสอง เกาะเป็นวันแรกแล้วนะครับ โตโน่เริ่มต้นตั้งแต่ตอน แปดโมงเช้าที่ท่าเรือดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานี พร้อมด้วยทีมงานที่จำเป็นครับ เพื่อเลี่ยงการอยู่ร่วมกันของคนจำนวนมาก โครงการครั้งนี้โตโน่ว่ายน้ำจากชายฝั่งจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ เป้าหมายคือไปที่เกาะสมุย รวมระยะทางทั้งสิ้น แปดสิบสอง กิโลเมตรนะครับ รวมของการว่ายน้ำทั้งหมดคือ สิบแปด วันเต็มนะครับเพื่อให้
แต่ว่าวันแรกวันนี้ก็คือว่าใช้เพียงแค่ เจ็ดถึงแปดกิโล
เจ็ดถึงแปดกิโลเป้าหมายอยู่
ใช่โอ้เยอะมากแล้วนะ เจ็ดถึงแปดกิโลเมตร
ค่ะ
เป้าหมายอยู่ที่เกาะนกเผานะคะจากการสอบถามค่ะก็บอกว่าทุกๆห้าร้อยเมตรเนี่ยจะเห็นทุ่นสีแดงใช่ไหมคะคือจะเป็นจุดที่โตโน่ต้องหยุดพักเพื่อที่
ค่ะ
อ่า
จะจิบน้ำแล้วก็กลั้วปากด้วยส่วนกลางคืนเนี่ยก็จะอาศัยนอนบนเรือหรือว่าบนเกาะค่ะก็จะว่ายสี่วันแล้วก็พักหนึ่งวันก็สามารถติดตามภาพบรรยากาศได้ทางแฟนเพจ
ค่ะ
Facebook เก็บรักนะคะตอนนี้เห็นผ่านมาได้สามกิโลเมตรไปแล้วแล้วก็ยอดบริจาคก็ได้ไปล้านกว่าบาทแล้วนะคะยัง
ครับ
ค่ะ
บริจาคได้อย่างต่อเนื่องค่ะผ่านทางธนาคารไทยพาณิชย์สาขาเพชรบุรีตัดใหม่ชื่อบัญชีมูลนิธิบูรณะชนบทแห่งประเทศไทยเพื่อโครงการเทใจแล้วก็ เอส เอ็ม เอส ก็ได้ตามที่ขึ้นอยู่นี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ส่วนใครอยากติดตามบรรยากาศสดๆ ใช่ไหมคะ ก็สามารถไปติดตามได้ทางแฟนเพจ Facebook เก็บรักนะคะ
ครับผมมีไลฟ์สดให้ชมกันเลยนะครับ
หนุ่มโตโน่ตอนนี้ก็อยู่ที่สุราษฎร์นะคะ แล้วก็เริ่มโครงการ One Man and the Sea ไป แล้วเห็นบอกว่าตอนนี้กำลังพักอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
อืมเพราะทุกๆเท่าไหร่นะถึงพักว่ายน้ำเนี่ย สัก
ก็เขาจะมีการไลฟ์จะพักในช่วงเช้าก่อนถึง สิบเอ็ดโมงค่ะแล้วก็จะเริ่มช่วงบ่ายตอนบ่ายสามก็เพื่ออากาศอาจจะอากาศแดดร้อนเกินไป
อ๋อค่ะ แต่ว่าสำหรับผลงานอของละครทางช่องสามนะคะ ดวงใจในมนตราวันนี้ค่ะ เราก็มีภาพบรรยากาศ fitting มานะคะ ซึ่งฝนเองก็ได้ไปเข้ากองนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเห็นแบบนี้แปลกตาใช่ไหมคะเพราะว่าเป็นการ
ค่ะ
fitting ใน part อดีตของละครเรื่องนี้ค่ะจัดเต็มมากๆแต่งตัวกันถึง สี่ถึงห้า ชั่วโมงเลยนะคะโตโน่เนี่ยเขารับบทเป็นพัชระแบบนี้เห็นรู้เลยว่าเป็นแม่ทัพหนุ่มนะคะต้องทาตัวสีแทนต่อผมเขียนรอยสัก
ค่ะ ทาตัวสีแทนงั้น
หลังจากว่ายน้ำคงไม่ต้องทาแล้ว
ไม่ต้องทาแล้วนะคะ
ใช่ค่ะมี prop ด้วยมีดาบมีกริชนะคะส่วนณิชาเนี่ยรับบทเป็นมัทธิราในอดีตก็เป็นชุดสำหรับการร่ายรำถวายเทพแต่ทำไมเขาหวานกันมากเลยก็ไม่รู้นะคะอ่านอกจากเสื้อผ้าหน้าผมแล้ว
อ้าวเขาได้เป็นพระนางไม่ใช่เหรอคะ
หรอคะ
ค่ะ
แต่แม่ทัพกับรำถวายเทพไม่น่าจะต้องหวานขนาดนี้อ่ะนอกจากเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยต้องเพ้นมือให้เป็นลวดลายด้วยนะคะแล้วก็ต้องใส่อารมณ์ด้วยเนี่ยค่ะมีพี่หน่องมาให้กำลังใจแล้วก็เมื่อกี้ก็จะเห็นพี่ใหม่ภวัตนะคะผู้กำกับมาคอยไกด์บอกว่าอารมณ์ต้องทำแบบไหนยังไงค่ะโตโน่แล้วก็ณิชาบอกว่าชอบที่ได้แต่งตัวแบบนี้แล้วก็รอที่จะได้ถ่ายทำใน
ค่ะ ค่ะ
part อดีตด้วยกันค่ะ
ชอบค่ะ ส่วนตัวชอบเพราะว่าด้วยรายละเอียดต่างๆ มันแบบสวยงามอ่ะผสมกันมาหลาย ๆ แบบ เป็นชุดเวลาไร่รำบูชาเทพอะไรแบบนี้ การแต่งหน้าค่ะที่เปลี่ยนด้วย แล้วก็ผมที่เห็นว่า ต้องผมยาวมาก แล้วก็มีอ c เซสซอรีผมด้วย แล้วก็มี paint มือด้วยค่ะ ทั้งข้างในแล้วก็ข้างนอกทั้งสองข้างเอ่อชุด ก็ค่อนข้างเต็มมากไม่ว่าจะเป็นรายละเอียด detail อะไรต่างๆ แขนหรือว่า ผ้าที่จะเอามาซ้อนกันประมาณ สาม ชั้นนะคะ มีเสน่ห์ร้อนแรงอะไรเงี้ยเวลาร่ายรำอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็จะเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีอุดมคติชัดเจนว่าตัวเองต้องการอะไร
อันนี้เป็นชุดเวลาออกรบครับ ไม่ชินมากครับ ต้องแต่งกว่าจะเสร็จทีนึงเนี่ยโหประมาณสี่ชั่วโมง ผมเฝ้ารอเลยเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าอดีตเป็นช่วงที่สำคัญมาก เออคนดูจะได้เห็นถึงเออ ทั้งการแต่งกายทั้งฉากต่างๆ ซี จี ต่างๆ รวมถึงอุดมการณ์ของตัวละคร ความเป็นมาของตัวละครทุกๆตัว จนทำให้มันเกิด
ปม
ปมต่างๆ จนมาถึงปัจจุบัน อยากเจอกับการแสดงของณิชา อยากเจอมาก
วาย
อืมค่ะ
ค่ะ นอกจากโตโน่กับณิชาแล้วก็ยังมีลิตาคาริยามาร่วม fitting ด้วยนะคะอย่างที่โตโน่บอกฉากในอดีตจะเป็นฉากใหญ่ๆทั้งหมดทั้งฉากรบฉากประหารค่ะ
ค่ะ
โตโน่แซวตัวเองมาแล้วนะคะบอกว่าหลังจากไปว่ายน้ำเสร็จก็ไม่ต้องทาตัวแทนแบบนี้แล้ว
ค่ะ อืม แล้วก็ร่างกายก็คงจะแข็งแรงนะคะใส่ชุด
แข็งแกร่ง
ใส่ชุดนี้ก็คงจะสวยงามมากทีเดียวนะคะอ่ะเรียกว่า costume จากละครเรื่องดวงใจในมนตรานี่ก็จัดเต็มนะคะ